ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ YouTube ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ คิดถึงปิมกันบ้างไหมเอ่ย ปิมหายไปแบบ เจ็ดแปด เดือนเลยอะทุกส่วนตัวนะคะ ปิมคิดถึงเพื่อนๆ YouTube ทุกคนเลยนะคะ คิดถึง moment แบบว่ามาโต้ตอบกันเรื่องความสวยความงามนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป คัมแบ็กนะคะ หลังจากไม่ได้ คัมแบ็กมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ เท้าความก่อนเลยว่าช่วงที่หายไปเนี่ย เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วมั้ง ปิมอะเสียเงินกับเครื่องทำผมเยอะมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นเครื่องทำผมตรงหวีผมตรงแกนลอนผมเออยิ่งแกนลอนผมนี่คือตัวดีเลยปิมเรียกได้ว่ากว้านซื้อเลยอะทุกคนซื้อมาประมาณสี่เครื่องได้เลยอะนะได้มาลองต่างๆนานาแล้ววันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมาฮอตัวหนึ่งให้เพื่อนๆดูเว้ยมาดูตัวนี้กันเลยค่ะ createion นะคะ Grace Two Way ค่ะจริงๆแล้วอ่ะบิมได้อีกตัวหนึ่งมาก่อนตัวนี้นะคะ ก็คือน้องตัวนี้เลยน้อง createion นะคะ Pro สามสิบแปด อันนี้เป็นลอนขนาด สามสิบแปด นะคะ ซื้อมาเพราะว่าไปดูช่องน้องนีมาค่ะ แล้วคือโดนตกมาอย่างแรงมาก ตอนนั้นก็ค่อนข้างลังเลนะ แต่ว่าได้ยินบล็อกเกอร์หลายๆคนบอกว่าเออทำแล้วผมมันชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโดนน้องตัวนี้มาค่ะ แล้วก็ตอนนั้นอะรู้สึกว่ายังไม่มีลอนขนาดใหญ่ๆติดบ้านเลยอย่างเช่น สามสิบแปด อะไรแบบเนี้ยก็เลยซื้อตัวน้องตัวนี้มาลองดูนะปรากฏว่าชอบมากๆทำให้กลุ่ม createion ของเรานะคะ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวก็คือเจ้าน้องตัวนี้ค่ะ Grace Two Way นะคะ เป็นตัวที่บล็อกเกอร์หลายๆคนอะค่อนข้างหวีดกันมากๆเลย ปิมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สาม ปีมั้งคือแบบบล็อกเกอร์ออกมาใช้ตัวนี้กันเยอะมากๆ ปรากฏว่าตอนที่ปริมอะกดสั่งน้องตัวนี้มาปริมเข้าไปดูในเพจของเขา Shopee ของเขาเนี่ยแล้วมันไม่มีรูปตัวสีทองทุกคนทำให้เราอะจัดตัวนี้มาใช่ไหมสักพักหนึ่งพอกลับเข้าไปดูในเพจเขาอีกครั้งนะคะ ตัวนี้ออกใหม่ค่ะ จะไม่ได้เป็นแค่เครื่องลอนผมอย่างเดียวนะคะ มันสามารถหนีบผมได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูความสวยงามของน้องกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันเลยนะคะ นี่พอเปิดออกมา ว้าว อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานค่ะ แล้วก็ประกันนะคะ ได้รับประกันหนึ่งปีเต็มๆไปเลย มาค่ะทุกคนมาสู่ถึงส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือความสวยงาม ความ luxury ความหรูหราของน้อง Grace Two Way ตัวนี้นะคะ ดูคนดูนี่ ปังไหมพกไปไหนคือฉันรวย แล้วคือช่วงเนี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะ เหมือนสีทองมันมามากๆเลยอะทำให้เรายิ่งหวีตัวนี้เพิ่มมากขึ้นมากๆนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ createion Grace Two Way ตัวนี้กันนะคะ เขาบอกว่าม้วนสวยหนีบปังจบภายในเครื่องเดียวค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งแกนม้วนผมนะคะ แล้วก็พอปลดล็อกด้านหลังตรงนี้นะ นี่ค่ะทุกคนน้องก็จะกลายเป็นที่หนีบผมค่ะ แกนทอง ยี่สิบสี่ เค เนี่ยเพื่อการหนีบและม้วนที่ลื่นไหลวาซานนะคะ ปรับอุณหภูมิได้แปดระดับค่ะ ตั้งแต่ แปดสิบ องศาถึง สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็มี Ion Solution Technology นะคะ ให้ผมเนี่ยเด้งเงาอิ่มน้ำสุขภาพดี ขนาดแกนก็คืออยู่ที่ ส สามสิบสาม มิลลิเมตร นะคะ แรงดันไฟฟ้าใช้งานได้ทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ต้องมีเครื่องแปลงไฟฟ้านะ มีประกันให้ด้วยปีค่ะ ปริมได้มาในราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เอาจริงๆอ่ะถามว่าคุ้มไหมอ่ะ คือส่วนตัวแล้วอ่ะคิดว่าเพิ่มเงินมาอีกนิดนึงใช่ไหม เราก็จะได้เป็นที่หนีบผมด้วย แล้วก็ที่ม้วนผมด้วยเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ก็คือพกเครื่องเดียวจบเลย มันค่อนข้างประหยัดพื้นที่ในกระเป๋า ลืมบอกไปเลยตัวนี้นะคะ มีระบบตัดไฟอัตโนมัติด้วย ถ้าสมมติว่าใครที่แบบ ขี้ลืม คือแบบบางครั้งทำผมไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ออกจากบ้านไปแล้วแบบเฮ้ยฉันปิดเครื่องแล้วหรือยัง ไม่มีปัญหากับน้องตัวนี้เลย เพราะว่าน้องตัวนี้เนี่ยเขามีระบบตัดไฟอัตโนมัติค่ะ ถ้าสมมติว่าเสียบปลั๊กหรือว่าเปิดทิ้งเอาไว้น้องก็จะปิดให้อัตโนมัตินะคะ ปิมก็คิดว่าปิมทำสีผมขนาดเนี้ย ผมมันก็ค่อนข้างเสีย มันจะมีลอนตัวไหนที่ทำให้มันเงาอะไรทำให้มัน gloss ได้ขนาดนั้นเลยหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเออซื้อตัวโปร สามสิบแปด อันนี้มานะ ปรากฏว่าเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูจ้า เห็นความแตกต่างแบบแตกต่างแบบเยอะมากๆเลยอะระหว่างนะคะผมที่ลอนด้วย createion นะคะ แล้วก็ผมที่ลอนด้วย อันนี้บอกแบรนด์ได้ปะเป็นแบรนด์ที่เคยรีวิวไปในช่องแล้วกัน เออ เดี๋ยวจะเอารูปมา compare กันเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าผมมัน สลวยขึ้นนะเฮ้ยผมมันดูดีขึ้นนะมันดูแบบมีน้ำหนัก มันดูทิ้งตัว มันดูแบบเงาขึ้น มันดูผมไม่ได้เสียขนาดนั้นนะเออ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรูปกันนะ มันสามารถถามเพื่อนได้เลยว่า รู้ไหมว่าข้างไหนลอนด้วยตัวแพงด้านไหนลอนด้วยราคาต่ำลงมาหน่อย แล้ววันนี้นะคะหลังจากที่เราแกะกล่องไปแล้วนะคะปิมก็จะมาลอนผมให้ดูด้วย ก็ยังมีแบบเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดี เอ็ม มาถามใน Instagram ค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่า โอ๊ยลอนผมยังไงให้ได้ฟาร์มผมขนาดนี้คะพี่ปริมวันนี้ก็จะมาลอนผมให้ดูนะคะ และมีเทคนิคที่ทำให้ผมอยู่ทรงไม่ใช่นานแค่วันเดียวนะเพื่อนๆ นานแบบข้ามวันกันไปเลยทีเดียวค่ะ โดยที่เราจะไม่ใช้สเปรย์ล็อกลอนใดๆ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาทดสอบกันด้วยว่าลอนผมไปแล้วหนึ่งวันน้องอยู่ทนไหมยังไงคะเดี๋ยวเราก็จะออกไปกินน้ำไปกินขนม แล้วก็เดี๋ยวกลับมาสรุปกันอีกทีหนึ่งตอนกลางคืนค่ะว่าเฮ้ยลอนเป็นยังไงบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะเสียบปลั๊กค่ะ พอเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดค้างที่ปุ่มเปิดนะคะ อุณหภูมิที่ปิมเซตค้างเอาไว้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นอุณหภูมิที่ปิมคิดว่าไม่ร้อนเกินไปนะคะสำหรับคนที่มาดูใหม่นะคะ ผมปิมเป็นผมที่ฟูมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคิดถูกแหละที่ซื้อน้องตัวนี้มาเพราะว่านั่นแหละน้องเขาหนีบได้ด้วย ก่อนที่เราจะมาม้วนผมกันนะคะ เราก็จะมาหนีบผมกันก่อนค่ะ ให้ผมข้างหน้าตรงนี้เป็นเป็นหยักเป็นหยักที่มันไม่สวยงามอยู่เดี๋ยวเราก็จะมาหนีบกันก่อนนะนี่ค่ะมาหนีบช่อ ข้างหน้านะคะ ที่มันยังมีความแบบว่า แบบ หยักศกอยู่นะคะ ทุกคนดูนี่คือผลลัพธ์การหนีบสองครั้งกับด้านนี้ มันลื่น มันลื่นมากๆเลย เนี่ยทุกคนดูดิ หนีบแบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะเห็นปะ หนีบแบบหยาบๆเลยอะเรียบร้อย แล้วดูกับข้างนี้ที่น้องฟูน้องอยากสกไม่ไหวกับข้างนี้ เดี๋ยวปิมขออนุญาตไปหนีบผมให้มันแบบว่าพร้อมกับการม้วนลอนก่อน แล้วตัวเนี้ยปิมว่ามันสามารถทำลอนบางคนอ่ะเขาจะชอบผมตรงแล้วงุ้มปลายใช่ไหมตัวนี้ก็ทำง่ายมากๆเลยนะทุกคนลอนแล้วก็แบบงุ้มมาแบบนี้โอ้ยผมปิมยาวมาก เนี่ยเห็นนะ ก็คือปลายก็คือเป็นตัว C ละขนาดทำแบบไม่ได้ตั้งใจอะเพื่อนๆ YouTube บอกตั้งใจสักทีเถอะปริม <laughs> ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ แล้วส่วนด้านล่างนะคะ เราก็แบ่งเป็นสองข้างอีกเหมือนกันค่ะ แบ่งบนล่างนะคะ แล้วก็แบ่งสองข้างซ้ายขวา แต่เดี๋ยวปิมจะทำให้ดูหนึ่งข้างเนาะเพื่อให้วิดีโอมันไม่นานจนเกินไปนะคะ โอ้เพื่อนๆอยากจะป้ายยาอีกตัวนึงมากๆเลยคุยวันนี้ดีมากๆทุกคนยี่ห้อเหยาค่ะ อันนี้เป็นของแบรนด์ของคนไทยนะแต่แบบหวีแล้วผมนุ่มลื่นนะทุกคน แบ่งเป็นสองช่อเลย ค่ะปิมก็จะหมุนแบบนี้ หนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ค้างเอาไว้ค่ะ ประมาณ เจ็ดแปด วิได้หมด ถ้าผมใครที่แบบเส้นใหญ่หน่อยก็อาจจะทิ้งไว้นานนิดนึงน้องออกมาค่ะ นี่แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ รีพีทเลยค่ะ นี่ หมุนไปอีกหนึ่งรอบแปดวินาทีค่ะ เอาจริงๆนะทำผมให้สวยอะมันต้องใจเย็นๆเพื่อนๆแล้วมันจะมันจะเลิศมาก ผมปิมยาวมากเลยอะไม่รู้เพื่อนๆแบบจะเห็นหรือเปล่าตอนปลายๆอะ ตรงปลายก็พยายามบิดข้อมือนิดนึงนะคะ ให้ตรงปลายมันเป็น C แบบมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ นี่เลย นี่ทุกคน พอเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งรีบคลายผมน้องนะคะ ให้ทุกคนเก็บลอนขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะ ใครที่มีกิ๊บปากเป็ดนะคะ ใช้กิ๊บปากเป็ดได้ แต่ว่าทางเราไม่มีกิ๊บปากเป็ดค่ะ เราก็เลยต้องใช้เป็นกิ๊บดำนะคะหนีบเอาไว้เลย อันนี้แหละค่ะทุกคนคือเทคนิคการล็อกลอนผมนะคะ เออแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของยี่ห้อ createion นะคะ ที่สัมผัสได้เลยแตกต่างจากยี่ห้ออื่นมากๆเลยก็คือตัวที่หนีบตัวเนี้ยมันแน่นมากๆเลยเพื่อนๆทำยังไงก็คือผมไม่หลุดเลยอะเหมือนเดิมค่ะช่อนี้นะคะเราก็พยายามเก็บมันขึ้นไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรามาช่อบนกันนะครับ มันก็ง่ายดีแหละลอนอัตโนมัติอะแต่ว่าอันนี้มันทำออกมาแล้วมันสวยกว่า มันสวยกว่าจริงๆนะ เราก็ค่อยๆกระดึ๊บมาเรื่อยๆจนถึงปลายผมนะคะ สังเกตไหมว่าผมปิมจะทำประมาณสามทบนะคะ ทบแรกรอบแรกนะคะคลายรอบสองแล้วก็รอบปลายอีกหนึ่งรอบ คือมันเงาเนาะ เงาไหม เงามากอะ นี่ค่ะอีกหนึ่งรอบ หมุนครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยแน่เลยว่าทำไมทำแบบนี้ถึงทำให้ลอนอยู่ทรงนานขึ้น เราจะใช้ความเย็นนะคะ ในการล็อกลอนผมค่ะเสร็จแล้วหนึ่งข้างเดี๋ยวขออนุญาตไปทำอีกหนึ่งข้างก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ เดี๋ยวจะมาทำช่อฝั่งนี้ให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะ อย่างนี้ รอบแรกนะคะ กระดึบกระดึบออกมาสักนิดนึงนะ ถ้าใครที่คิดว่าเออมันติดใกล้หน้าเกินไปแล้วหักไปด้านหลังอย่างนี้ค่ะแล้วก็เอาออกมานี่ แล้วเราก็หมุนใหม่อีกหนึ่งทบนะคะ หักไปด้านหลัง ฝั่งเมื่อกี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ออกมาอย่างนี้ ลงไปก็ค่อยๆกระดึบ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 แบบนี้ออกมานะคะ แล้วก็หักข้อมือปล่อยออกมาได้เลยค่ะ นี่ช่อหน้าสุดปังๆ เหมือนคุณยายเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วหลังจากนี้นะคะ ก็รอประมาณสามนาทีเล่นโทรศัพท์อะไรไปก่อน โอเคค่ะทุกคนเรามาแกะผมกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่เสร็จนะ คลายกันนะคะ ปิมก็จะใช้หวีนะคะ เดี๋ยววันนี้คลายลอนน้อง เนี่ยทุกคน ความฟาร์มผมไหม นี่ทุกคนคือลอนที่ทุกคนถามถึง คือลอนที่ทุกๆคนอยากทำตามนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่จบนะคะ ทุกคนความเป็นปริมนั้นความเยอะต้องเข้าว่า เราจะมายกโคนกันนะคะ แบ่งผมช่อข้างหน้ามานิดนึงทุกคนช่อนี้คือสำคัญมากเลยนะ ช่อข้างหน้าเนี่ยสวยไม่สวยเกาหลีไม่เกาหลีก็คือช่อหน้าเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราแบ่งไม่ต้องหนามากนะคะ เอาลอนตรงเนี้ยเข้าไปข้างในอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็พยายามดันมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่อย่าให้ชิดกับหนังหัวนะทุกคน แล้วก็ปล่อยออกมาทำแบบนี้เลย แล้วก็พักผมไว้ก็ปล่อยค่ะ ทุกคน เห็นไหมว่าด้านเนี้ยมันจะดูเหมือนผมปริมหนา มันจะดูเกาหลี มันจะดูแบบอันยอง มาค่ะ อีกข้างหนึ่งเราก็จะไม่รีรอนะคะ แต่งผม เลยแบบนี้ค่ะ และนี่เลยค่ะทุกคน อ่ะเป็นยังไงทุกคน finish look ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะขอตัวไปออกไปทำธุระนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาสรุปผมให้ดูอีกทีหนึ่งตอนเย็นนะคะ ปิมก็ทำธุระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ฝนตกด้วย แต่ว่าอ่ะลอนก็ยังอยู่ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่คาเฟ่ค่ะ มาหาอะไรกินก่อนกลับบ้าน ค่ะทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทำผมไป สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ เกือบ สิบสอง ชั่วโมงเลยนะคะ เป็นประมาณนี้เลยทุกคนแล้วอยากจะบอกว่าวันนี้ฝนตกด้วยข้างนอก อย่างที่รู้กันว่าฝนตกอ่ะมันมันจะทำให้ลอนผมเนี่ยค่อนข้างคลายไปนิดนึงนะ ตอนนี้ก็เหลือลอนอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ซึ่งปิมก็คิดว่าโอเคมากๆเลยนะ แทบจะแทบจะคล้ายๆเดิมเลยอ่ะ มันอาจจะมีคลายๆลงไปตรงนี้บ้างนะคะ แต่ก็รับได้นะคะ ถือว่าชอบมากๆเลยแล้วก็ค่อนข้างปลื้มมาค่ะสรุปสำหรับเจ้าตัว createion แกนทองขนาด สามสิบสอง มิลลิเมตร รุ่นนี้นะคะคำเดียวว่าชอบมากๆ มันเป็นได้ทั้งที่หนีบด้วย แล้วก็ลอนผมได้ด้วย ลอนมันค่อนข้างทนมากๆเลยนะ ทั้งๆที่วันนี้ฝนตกมัดผมใดๆก็คือเออน้องก็ยังอยู่ดีนะ แนะนำต่อได้ตัวนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่จัดน้อง createion แกนทองตัวนี้มาแล้วนะ ก็มาคุยกันได้นะคะ ว่าเฮ้ยน้องเขาเป็นยังไงบ้างชอบยังไงอะไรยังไงหรือใครจะป้ายยาตัวใหม่ๆปิมอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาได้ด้านล่างเลยนะคะ ปิมรอคอยที่จะตอบทุกๆคอมเมนต์สำหรับวันนี้นะคะปิมขอตัวลาไปอาบน้ำนอนก่อนนะวันนี้เหนื่อยมากทั้งวันเลยค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ